สวัสดีค่ะ ชื่อมุจรินเจริญสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อหญิง อายุ สี่สิบเก้า ปี ก็พิการทางด้านการเคลื่อนไหวอะค่ะ ปัจจุบันก็เป็นลูกจ้างของเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ประกอบอาชีพหลักอีกอย่างก็คือโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ
จุดเริ่มต้นของอาชีพโดรนนี่คืออะไรครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของการประกอบอาชีพโดรนก็คือบ้านเราทำนาอยู่แล้วพ่อเป็นเกษตรกร ก็คือเห็นเขาสะพายเป้ฉีดฉีดยาในนาข้าวทั้งแดดทั้งฝนซึ่งมันร้อนมาก เราก็เลยศึกษาว่าจะมีอะไรที่จะมาช่วยพ่อแม่เราได้ ก็ไปเจอโดรนเพื่อการเกษตร ศึกษาไปได้ระยะหนึ่งก็เลยตัดสินใจเพื่อที่จะซื้อโดรนเกษตรมาช่วยพ่อแม่ ตรงนี้เราก็คือศึกษาแล้วล่ะว่าสามารถฉีดพ่นนาข้าวได้ดี เราก็เลยทำยังไงถึงได้เงินก้อนเพื่อที่จะมาซื้อโดรนหนึ่งลำ
แล้วพี่หญิงเนี่ยทำยังไงครับ
ก็คือได้ติดต่อไปที่พม.นครสวรรค์นะคะ เพราะว่าทราบว่ามีกองทุนให้กู้ยืมสำหรับผู้พิการนะคะ ซึ่งไม่มีดอกเบี้ยด้วย แล้วก็เราได้เงินมาส่วนหนึ่งแล้ว แต่มันยังไม่พอก็เลยไปกู้ยืมส่วนที่สอง ซึ่งติดต่อกับธกสนะคะ เข้าร่วมโครงการ Smart Farmer ค่ะ เกษตรอัจฉริยะก็ได้เงินมาอีกส่วนหนึ่งค่ะ แล้วเอาสองส่วนมารวมกันทำให้สามารถซื้อโดรนได้หนึ่งลำค่ะ
เรามาบุกอาณาจักรโดรนเพื่อการเกษตรของพี่หญิงกันเลยครับ ไปกันเลย
ค่ะ วันนี้ก็จะมาฉีดฮอร์โมนให้ลุงกับป้านะคะ เป็นฮอร์โมนในนาข้าวค่ะ ลุงกับป้าจ้างเรามาฉีดพ่น ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตการบินโดรนให้ดูเลยนะคะ ก็เริ่มจากที่เราไปขอเอกสารแบบฟอร์มจากทางพม.ค่ะ จากนั้นเอามากรอกข้อมูลรวบรวมรวบรวมเอกสารให้ครบตามที่เขาต้องการแล้วก็นำไปยื่น จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงมา เยี่ยมที่บ้านค่ะ มาดูว่าเรา ตามที่ขอกู้ไปค่ะ ก็ถ้ารายได้เราเริ่มจากเป็นถ้าเกิดเป็นรายวันก็คือจะบินได้ประมาณวันละ สามพัน บาทนะคะ ก็คือ ห้าสิบ ไร่ต่อวัน แต่ถ้าคิดเป็นเดือนก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทค่ะ ปัจจุบันสถานการณ์โควิดไม่ได้มีผลกระทบกับการบินโดรนค่ะ เพราะว่าชาวนาจะนำสารชีวภัณฑ์ต่างๆ มากองไว้ให้ที่นาที่เราจะไปบินรับจ้างนะคะ จากนั้นนักบินก็จะไปเอาสารชีวภัณฑ์ต่างๆมาใส่ในโดรนแล้วเราก็บินรับจ้างค่ะ เราไม่ได้รับผลกระทบค่ะ ค่ะสำหรับผู้พิการที่ต้องการจะประกอบอาชีพแล้วก็ยังไม่มีแหล่งเงินทุนนะคะ ก็สามารถไปกู้ยืมที่พม.ได้ เพราะว่าเป็นแหล่งเงินกู้ที่ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือขั้นตอนการดำเนินเอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการกู้ยืมไม่นานด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สามารถไปติดต่อขอรับเอกสารได้ที่พม.ใกล้บ้านทุกท่านเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณพม.และคณะอนุกรรมการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่ได้มอบโอกาสให้ดิฉันเข้าถึงแหล่งเงินทุนปลอดดอกเบี้ย ตลอดจนสามารถพึ่งพาตัวเองและดูแลครอบครัวได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากเลยอะค่ะ ขอขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ